นายกฤษดา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังยืนยันว่า รัฐบาลใหม่ยังคงเดินหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยังคงนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้อย่างแน่นอน เพื่อช่วยดูแลผู้มีรายได้น้อย เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบาง หากยกเลิกนโยบายนี้ลงไปก็อาจจะส่งผลกระทบได้ สำหรับสิทธิสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าสิทธิประโยชน์ด้านสวัสดิการนั้น ก็ยังคงมีในเช่นวงเงินซื้อสินค้า300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งสามารถจะใช้บริการได้ทั้งรถ บริษัทขนส่งหรือแม้แต่ขสมก.รถไฟรถเมล์และก็รถไฟฟ้า รวมทั้งเงินเพิ่มเบี้ยในเรื่องของความพิการอีก 200 บาทต่อเดือน และทั้งนี้ก็ได้มีการประกาศผลอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม ซึ่งนายพรชัยผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า กระทรวงการคลังเองก็ได้ประกาศผลอุทธรณ์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ ดำเนินการยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเท่านั้น และก็สามารถใช้สิทธิสวัสดิการ ทำได้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป